ที่พี่น้องป้องปายมื้อนี้มาเจอกับสาวลาวใต้ผู้ขี้หายเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวลาวใต้สิพาไปเลาะเมืองทงหน้าอยู่ตะการเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปไปไป ไปกันเลย เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็เลี้ยงงัวนำเนาะนี่เนาะ เป็นงัวพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีประมาณ3-4ตัวเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็ เลี้ยงหน้าเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ สิมีพวกกอไผ่กอหยังนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พวกบักซังเนาะพี่น้อง ป่าเขาเนาะพี่น้องเนาะยามแรงๆค่ำๆ มาเลาะเบิ่งป่าเขากับสาวลาวไตเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เขากำลังออกพวง ป่าเขาก็เขียวสะอุ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหมาเห่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีไก่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเลี้ยงเนาะ หมาก็เห่าซะลาวไต่นะซะลาวไต่มาหา มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเขาก็งามอยู่เด้พี่น้องกกบอกก็มีกกบอกม่วงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกเขาเจ้าปลูกเนาะ ม่วงเขา แถวนี้ก็ที่เขาเพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ดำเนาะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ดำเขาเจ้าก็เอาไปเลี้ยงงัว แถวนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเขาเนาะ แต่ก็พอได้อยู่ หมาเห่าพี่น้องเอ้ยตกใจเบิด หมาเห่าพี่น้องเอ้ยตกใจเบิด หมาเข้าเจ้านี่ล่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้อง มันก็พอได้อยู่ ไก่ก็แตกหนีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ย่าน หมาก็เห่าบ่เซาบาดนี้ โอ้ย สาวลาวใต้บ่ได้ค่อยได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าก็มา มาแต่ดำนาพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ จนเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ก็สิมีกกมะขามเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งข้าวเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็งามดีอยู่เด้พี่น้อง เขาเจ้าก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งป่าข้าว หมากะจอบมาเห่าสาวลาวใต้เนาะ อันนั้นก็เถียงนาป้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ากำลัง ลุงกำลังเอารถไถออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ รถไถกำลังออกมาเนาะพี่น้องเนาะ รถไถกำลังสิออกไปไถนาเนาะพี่น้องเนาะ สิมีป่ากล้วยป่าหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวแถวนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ หมากะจอบแต่เห่าเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็งามอยู่ มันหากบ่งามคือปีกาย แต่ปีกายก็น้ำท่วมตายเบิดเนาะพี่น้อง ตกยูคาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสมาชิกกะสิมารับอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นตัวดำๆ อยู่บ่พี่น้อง อ้าว สวัสดี สวัสดี เนาะพี่น้องเนาะ นี่กะทางเข้าบ้าน เข้าเถียงป้าเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ ไก่ก็สิออกหากินเนาะพี่น้อง ไก่ป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เลาะแถวตะเข็บอันนี้เพิ่นเนาะ ฮั้วเพิ่นเนาะ ฮั้วเถียงเพิ่นก็สิมี เพิ่นก็สิปลูกกกฟักข้าวเนาะพี่น้อง ปลูกกกกระถินนำ เบิ่งไก่เพิ่นเนาะพี่น้อง หลายหลายเลยไก่เพิ่นเนาะ ไก่เพิ่นยามแลงๆ มามันก็ออกหากินเนาะพี่น้องเนาะ ไก่เพิ่นหลายนี่ ก็มีไก่มีหมา หมากับไก่ก็อยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกัน มานี่ก็สิมีหมากฟักข้าวเนาะพี่น้อง นี่ พระเอกของเรื่องนี่ นี่หมากฟักข้าวนี่ ก็สิมี เพิ่นก็ มันก็สิซาวไปตามฮั้วเนาะพี่น้อง ก็สิมี นี่เนาะ ฟักข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กกบักม่วงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะ เพิ่นก็ปลูกบักบวบนำเด้พี่น้อง ปลูกบักบวบตามคันฮั้ว บวบก็หลายหลายเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 สุดนี่แม่นบักบวบเบิดเลยพี่น้อง เพิ่นปลูกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ป่าบวบเบิดนี่ เพิ่นปลูกไว้ถ้ากินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ป่าบวบนะพี่น้องเนาะ แม่นเบิดนี่ เพิ่นปลูกไว้ถ้ากินเพิ่น นี่พี่น้องเนาะ มันพวมสิเป็นหมาก มันหากบ่ทันได้เป็นปานใด ว่าก็ออกดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีกกบักบวบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กกสังไพร ปลูกไว้ถ้ากินหน่อกินแหนงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย แคมมันเนาะ สำหรับคลิปเลาะเบิ่งทุ่งนาอยู่ตะการก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาวใต้นี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันถ้าเดินหน้าแล้วอย่าถอยหลังเด้อพี่น้องเด้อ จำคำสาวลาวใต้เว้าเด้อเนาะพี่น้อง เฮาต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ สู้เพื่อวันข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอคำว่าบ๊ายบายเด้อพี่น้อง โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย